ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะเจาะลึกทุกประเด็นที่กำลังพูดถึง Isuzu KP สามหกศูนย์ Orion ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างความฮือฮาแม้ว่าการยืนยันอย่างเป็นทางการจะยังมีอยู่อย่างจำกัด กระแสตอบรับของ Isuzu ซีรีส์ใหม่ ที่กำลังจะมาถึงนี้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสู่วิศวกรรมสมัยใหม่ ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และความสะดวกสบายที่ดีขึ้น โดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu การปรับปรุง หลายอย่างในไลน์ผลิตภัณฑ์ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก บ่งชี้ถึงทิศทางที่ เค พี สามหกศูนย์ Orion อาจดำเนินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับปรุงเครื่องยนต์การปรับแต่งดีไซน์ และการอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าลูกค้าจะคาดหวังอะไรได้บ้าง เมื่อรุ่นนี้วางจำหน่าย และจะพลิกโฉมตลาดรถกระบะและรถยนต์ เพื่อการพาณิชย์ ขนาดเล็กในปีต่อๆไปอย่างไร หนึ่งในความคาดหวังสูงสุดสำหรับ เค พี สามหกศูนย์ Orion คือการนำระบบส่งกำลังดีเซลรุ่นใหม่ของ Isuzu มาใช้การปรับปรุงล่าสุดทั่วทั้งแบรนด์แสดงให้เห็นว่า Isuzu กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดกลาง ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมแรงบิดที่ดีขึ้น และสมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นด้วยแนวทางนี้ เค พี สามหกศูนย์ Orion น่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ทันสมัย ซึ่งเน้นแรงดึงรอบต่ำที่หนักแน่น การทำงานที่เงียบขึ้น และประสิทธิภาพการปล่อยมลพิษที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มุ่งเป้าไปที่การมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นในขณะที่ยังคงความทนทานที่จำเป็นสำหรับงานหนักการใช้งานระยะทางไกล และการใช้งานเชิงพาณิชย์ ในชีวิตประจำวันหากรถยนต์รุ่นนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด เช่นเดียวกับรุ่นอื่นๆ ในปี สองพันยี่สิบหก จะทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น การตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทั้งบนทางหลวง และเส้นทางในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น การปรับปรุงการออกแบบเป็นอีกหนึ่งด้านที่ความคาดหวังกำลังเพิ่มขึ้นเชื่อกันว่า เค พี สามหกศูนย์ Orion จะสานต่อสไตล์การออกแบบใหม่ที่เฉียบคม และล้ำสมัยยิ่งขึ้นของ Isuzu ซึ่งหมายถึงกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดที่โฉบเฉี่ยวขึ้น และรูปลักษณ์ที่ลู่ลมมากขึ้นทำให้รถดูพรีเมียมแต่ยังคงใช้งานได้จริง คาดว่าเส้นสายด้านข้างของตัวถังจะคมชัดยิ่งขึ้น เพื่อรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งขึ้น และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ อาจทำให้รถรุ่นนี้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นทางด้านท้ายรถไฟไทย ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะเจาะลึกทุกประเด็นที่กำลังพูดถึง Isuzu KP สามหกศูนย์ Orion ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างความฮือฮาแม้ว่าการยืนยันอย่างเป็นทางการจะยังมีอยู่อย่างจำกัด กระแสตอบรับของ Isuzu ซีรีส์ใหม่ ที่กำลังจะมาถึงนี้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสู่วิศวกรรมสมัยใหม่ ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และความสะดวกสบายที่ดีขึ้น โดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu การปรับปรุง หลายอย่างในไลน์ผลิตภัณฑ์ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก บ่งชี้ถึงทิศทางที่ เค พี สามหกศูนย์ Orion อาจดำเนินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ รถปรับปรุงเครื่องยนต์การปรับแต่งดีไซน์ และการอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าลูกค้าจะคาดหวังอะไรได้บ้าง เมื่อรุ่นนี้วางจำหน่าย และจะพลิกโฉมตลาดรถกระบะและรถยนต์ เพื่อการพาณิชย์ ขนาดเล็กในปีต่อๆไปอย่างไร หนึ่งในความคาดหวังสูงสุดสำหรับ เค พี สามหกศูนย์ Orion คือการนำระบบส่งกำลังดีเซลรุ่นใหม่ของ Isuzu มาใช้การปรับปรุงล่าสุดทั่วทั้งแบรนด์แสดงให้เห็น